สวัสดีจ้ะพี่น้องปอกปลายมาเบิ่งได้อจ้ะอาต้อยพามาเก็บลูกพรุนอีกแล้วจ้ะพี่น้อง มื้อนี้อาต้อยถือมาให้เบิ่งวิวนำเด้อจ้ะเด้อ วิวงามบ่จ้ะ นี่จ้ะ วิว งามมากอาต้อยอยู่สูงมากเลยจ้ะมื้อนี้ นี่ก็สิเป็น อันเดียวอาต้อยขึ้นมาใกล้ๆถึงยอดเลยเด้อจ้ะเด้อ จ้ะ งามบ่พี่น้อง ลูกกำลังน่ากินเลยจ้ะเบิ่ง ตอนนี้ก็เวลาประมาณ6 โมงกว่าแหละพี่น้อง จ้ะ จะล้างเพิ่นเด้อมาจ้ะอาต้อยสิ พาเก็บเนาะพี่น้องเนาะ เก็บไปคุณป้าบ่ต้องเอาขวนมันเพราะเพิ่นสิไปล้างเลยนะพี่น้อง โอ้ยใบอันนี้ก็มาติดหน้า กลางอีกฝั่งนึง นี่จ้ะ เห็นชัดบ่บุนี่พี่น้องเบิ่ง แล้วต่อสิชิม มันเริ่มสิเละแล้วพี่น้อง ต้องเฝ้าเก็บแล้วพี่น้องเอ้ยเนี่ยเก็บมือในเบิด บ่ได้เอาถุงมือมาพี่น้องเอ้ยลืมถุงมือ ฮีแม่เฮ้ยขอโทษเด้อพี่น้อง <laughs> ฟังดูคล้ายคำอุทานเด้อ <laughs> เบิ่งพี่น้องเอ้ยสองหน่วยนี่ก็งามงาม จ้ะอันนี้ก็ การนึงพี่น้อง กล่องมันอยู่ไกลบ่จักนี่เด้อ ต่อพี่น้องว่าหันมันอยู่ไกลมือโพด แอบส่องคุณลุงเด้อจ้ะเด้อ รดน้ำต้นไม้อีกละจ้ะ นะเอาต่อยมาอยู่ทั้งต้นไม้เด้อ แอปเปิลร่วงเยอะเยอะพี่น้องล่มขึ้นล่มมันแห้งเอาต่อยดีแต่ใจตัวอัน มีผู้ใดบุมาขโมยแอปเปิลต้นข้างหน้าเนาะโคตรดีใจเลยบอกลุงว่าเดี๋ยวให้เขียน ฝ่ายบอกไว้นะว่าผู้ใดอยากได้มาเก็บเอาเลยนะพี่น้อง ดีกว่ามันเน่าถิ่มใต้ต้น แบ่งกันกินเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวต่อยสิขึ้นไปสูงอีกเด้อนี่ จ้ะเดี๋ยวสิขึ้นไปอีกหน่อยนึงรับรองเอาต่อยบ่ตกดอก ขึ้นมาอีกคันนึงแล้วพี่น้อง มันปิดหนาต่อยโอ้พี่น้องขอโทษขออภัยด้วยจ้ะเด้อ จึงถือละพี่น้องคนอยากทาย จ้ะ อยู่ห่างมือเนาะพี่น้องเนาะ ลูกมันใหญ่ ใหญ่บ่มันก็ใหญ่อยู่นะพี่น้องแต่มันสิมีพันธุ์ลูกใหญ่กว่านี้เด้อเบิ่งอุ้ยแม่ นี่จ้ะ ภาพบ่ค่อยแจ้งนะพี่น้องเดี๋ยวเอาต่อยสิเอากล่องไปตั้งข้างล่างเด้อจ้ะเด้อหลายพี่น้องเบิ่งกันคักๆเนาะ จ้ะ มันพี่น้องย้ายกิ่งล่ะ อยู่หม่องนี่มันทางมันชันนิดหน่อยเนาะพี่น้องพื้นมัน มืดเลยเด้นี่ ลุงแล้วไปเก็บอันลูกมิลาเบนเพราะว่ามันอยู่ต่ำอ่ะนะพี่น้อง หักกิ่งมันออกซะ อยากวุ่นวายดีหลาย <laughs> เดี๋ยวต่อจะออกห่างๆเนี่ยพี่น้อง นี่มันยังสิเห็นนะพี่น้องเนาะ เอาต่อยขึ้นมาบนยอดเลยได้นี่พี่น้อง ปุ๊บ อย่า หน่วยกาตายกันยังวะ เดี๋ยวไก่คุณลุงเราขึ้นนะพี่น้องเนาะ มังกิ่งนี่พี่น้องโอ้ยเสียดายมันบ่แจ้งพี่น้องเนาะพอกระเทิน บังความเชียร์ต่อยเด้อพี่น้อง เห็นอาต่อยบ่ โอ้ย อาต่อยมีกระแป๋งมาแขวนหน่อยน้ำพี่น้องเอ้ย ฮักกิ่งนี่ออกกันมันไม่เห็น หนาอาต่อย เก็บเอาขวดมันน่ะนะพี่น้องเบิ้ง ทำเวลาพี่น้องก่อนมันสิมืดเนาะ มาเด้อมาเด้อมาซอยกันเก็บพี่น้องเอ้ยมา มื้อนี้ลืมมาเสือแขนยาวมานำพี่น้อง โอ้ยแม่โอ้ย วัดปะ จักลุงแล้วจมหยังพี่น้อง มันสิได้แอปเปิลลวงบ่จัก <laughs> ใครบอกให้ซื้อมาปลูกหลายนะพี่น้อง บอกแล้วให้ปลูกแนวอื่นบ่เสือฟัง ผู้ใดเสือฟังเมียน่ะชีวิตที่มีความสุขเด้อพี่น้องเอ้ย เก็บไปให้คุณป้าน่ะนะพี่น้อง เดี๋ยวต่อยก็สิไอ เก็บไปกวนน้ำแหละกวนแท่นคือบกม่วง บกม่วงกวนบ้านเฮาเนาะ ได้เกือบเต็มอีกแล้วพี่น้องเบิ่ง ต้องขยับเข้าไปใกล้แน่นะพี่น้องเนาะ
Wo willst du rein?
ชัดมุตตากันไปปามอุ่นเด่นเขาพี่ละอุ่นเด่นเขา
Ha? Innen rein.
เนี่ย ตากัน ungefähr da stehen können.
Man kann bei Aschen vielleicht.
Ja.
Nicht. Also, kannst du auch so.
<laughs> Ja. Weiter. Noch weiter. Bei mir.
Ja, das
Oder geh nicht bei bisschen.
So, ja, warten wir noch.
Komm zurück. Zurück. Bei dir mag unten. Noch zurück. Nochmal zurück, komm.
Warte, ich mach schon.
Nein, ich hab nochmal zu mir und dann einfach check.
Jetzt so, so, ja. So schräg. Ja.
Was check?
Ja, ist gut. Jetzt kannst du super.
Ja.
Jetzt super.
Mhm.
Genau. Genau. Noch ein bisschen her. Ja. Ja, ich kann da noch einen Ast. Schau mal.
Egal, Schatz. Komm bei dir ein bisschen so.
Ja.
Mir.
Ja, da ist er, das kannst du holen. Da kann man auch noch mal anders nachstellen, oder?
Warte mal, gucken. Guck mal. Oh.
Ja, ist gut. Ja, ist gut. Kann man da noch ein bisschen.
โอ้ไปเดี๋ยวมาเด้อมาซอยกันเก็บพี่น้องเอ้ย เห็นพระอาทิตย์บ่พี่น้องว่าเห็นเลยในกล้องเห็นพระอาทิตย์มองนั่นไฟแดงๆ มองนี่ดกคักพี่น้องเอ้ย กุ๊กกุ๊ก โอ้ย มัน ถือผมพี่น้องมันเกาะผมคือมัน ทั้งหัวอาต้อยเต็มหมดเลยพี่น้อง จักคุณลุงเราไปอ๋อเอาอาหารไปเทให้กวางก็จักคุณลุง จักได้ยินเสียงอาต้อยบ่พวกพี่น้องเอ้ยอยู่ไกลกระดอก เละโพด โอ้ยหัวโพบ่ได้ โอ้ยแม่ <laughs> ตกใจ มันมืดก็เริ่มมียุงแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย มียุงมีผึ่งมาบินล่ะ จับบ่ได้เบิ่งแล้วว่าอยู่หม่องใดพี่น้องเบิ่ง โอ้ย คันหัว เห็นหน้าตาบ่บุพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเก็บม้วนม้วนตัว วู้ฮ้อนฮ้อนพี่น้องแต่ทั้งนี้ลมเย็นอยู่บางหันพอลมบ่มามันก็ฮ้อนเนาะพี่น้อง บ่อยากให้คุณลุงเราปีนน่ะนะญาติเราตกเนาะพี่น้องเนาะอายุหลายแล้ว หัวสักทวนลงตายค่ะค่ะ โอ้ย พึ่งมากวนล่ะพี่น้อง ป้า โฟล โฟล เอาละค่ะ วิ พึ่งเธอเริ่มมากคือจะบอกว่าเอาเหลือไปให้ฉันกินแน่นะ โอ้ย พึ่ง ก็สิทาคุณลุงมาเท่เองดีกว่า
Nein, die sind jetzt auch gut da.
ฮะ
Eigentlich.
ละ โอ้ย เอ้ยคุณลุงกว่าสิมาเอาให้ได้พี่น้องเอ้ย มุดเกิดที่ใส่เนาะ
Hm?
คุกจะอุ่นเด่นบิง
Ha?
ใบนี้กว่าตุมาร์ก มองหัน ดูเนี่ย
So, hier irgendjemand mal, ja? Kannst du oder so? Nicht viel.
Papa nicht hoch, nee.
Nicht tu mal den Ast dort lieber da. Dann können wir nachher da rüber ein bisschen. Kannst du den lieber da?
โอ้ย ไม่ทิมนมพี่น้อง
Reiß weg, ne?
<laughs> ไม่เอาว่าพี่น้อง
Da reiß weg. Ah, okay, ne.
นี่กาแฟลิก ตำยังบ่ตำตำนมคนไหม นี่กันบอกการนี่อีกเท้านี่
Geh runter. Ne, gehen wir da rein. Guck mal, da kannst du da nicht.
ฮะ คุกก็หัดเนาะ
Ja, da kannst du auch holen. Du mal kann, probier mit den Ast lieber, da kannst du. Weißt du, den Ast lieber begleiten. Nicht den anderen, den dran.
นี่
Ja, den, bloß dort lieber, genau. Genau so. Den, nicht.
นี่
Also dann lass, dann ziehen wir rüber. Dann ziehen wir wieder runter, dann geht's.
เนี่ย
Ist egal, wenn der abbricht, das ist sowieso Tierglaube.
มาจากพี่น้องอาต้อยก็ได้ตะกร้านี่ละจ้ะ ตะกร้านี่ประมาณ โอ้โอ้ยกบ่ขึ้น ตะกร้าใหญ่อยู่จ้ะพี่น้อง เหนื่อย ได้ละตะกร้าเนื้อไปฝากอันคุณป้าเพิ่นเด้อพี่น้องถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมเด้อพี่น้อง กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้อาต้อยนะจ๊ะบ่ต้องแชร์ดอกเด้อจ้ะเด้อ โอ้ยเหนื่อย ฮักกันแพงกันเด้อพี่น้องเฮ็ดในสิ่งเตียวฮักเด้อจ้ะ ฮักในสิ่งเตียวเฮ็ดเฮาสิมีความสุขทุกครั้งเท่าได้เฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้อาต้อยกลับไปแค่นี้คนเหนื่อยอีหลีพี่น้องเหงื่ออาต้อยแตกโซะโซะอยู่ พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะหวัดดีจ้า